ขนมปังก็เอามาพวด
ที่นอนพึ่งซักแม่
อื
เอาแม่
มของก็สิซัก
เอาแม่เอาแม่
มันคือสิพูดเหรอ
เอาแม่ไม่อยากจะนาน
ของก็สิซักนี่เห็นไหมมันก็น่ายังเสืออยู่บ่เดี๋ยวนี้ที่นอนของก็สิซักมึงดู
บ่ซอยบ่ซอย
ลงเถอะแม่พูดน่ะบุ้ยบอกข้าเจ้ายายไปได้เบาเรียนนี่บ่นี่ลงมา
ไปอีนิดน้อยๆ
เห็นบ่ว่าจีนมึงเนี่ย
เดี๋ยวไป
เจ้า
แม่แม่เมื่อกี้หน่อย
มันก็นะผมนี่กันเด้อ
หมามันชอบอยากจะเอาไปแล้ว
มึงอยากแล้ว
เหลือแต่เมื่อกี้
ลงมาบักเจ้าลงมามึงอย่ามาย่องลงมา เอ้าเอ้าบักกันนี่มันแล้วให้มันขึ้นเลยมันยานบัดนี่
มันกินเองไป
มันยานอยู่แต่ว่า มันบกล้าลงโหลดมันยานแม่มันนี่บักฮานี่
ปรึกษาแล้ว
อืมมึงยานบ่หืมได้เอาที่เพอโดดลงมา
เจ้า เจ้ามาหาพ่อเจ้าจะไปยันเจ้ามานี่เจ้า เจ้าไม่หาพ่อไม่ต้องยัน
ออกมาออกมาก่อนออกมา
ออกมาออกมาไม่ต้องกลัว
เอาออกมายายไม่ตีแล้วออกมา
ออกมายายไม่ตีแล้วยายวางแล้วยายวางแล้ว
ออกมาอ่ะเก็บเก็บเก็บ
อีหลีปะ
แม่คุณก่อนเก็บแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เก็บแล้ว ขอโทษ
ขอโทษ
ขอโทษเออขอโทษ
สองข้าง
อืม
เอออารักก่อนรักกันแม่เอ้ยโอ้รัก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 แย่บดาดอกแต่ว่ามึงอย่าขึ้นไปนะ ขึ้นไปมึงโดนตีนะ
บ่รับปาก
เจ็บปากเลย
ไปแล้วบัดนี้
เออสวยมานั่งเนี่ยสวยมาลูกมา สวย
สวยมาเข้ามาในบ้านแล้ว
เห็นบ่
อืมเป็นง่ายไงมาหาผัวเร็วว่างันผัวถึงให้
อันกูเอิ้นล่ะ
อืม
สวยตุ้ย
ว่างั้นก็เห็นหายกันตีกันเนาะก็เลยบ่เข้ามาเศร้าหายกันแล้วเด้เนาะอืม
อ้าวสวยคืออ้วนกันเลย นอนลูกนอนเออ
เมียบแขลงกันได้ปะนี่อืมนี่เบิ่งเขาไว้เขาว่าพากันนอนนอนดอกที่นอนเนาะเขานอนทั้งใจเนาะยายเนาะ
มันขึ้น
หายมันโลดรู้จักความบักกันนี่ เจ้าปีประตูเบิ่งมันขึ้นที่นอนแน่ปีประตู
ปล่อยดอกมือนี้เพราะว่าอยากมีคนกดว่าจ้ามึงลงมาเลยข้านี่มึงกันนะ
ปีประตูเป้าขึ้น
กูจอบมึงอยู่มาแก้วลงมา
เอาท่านได้ไปติ
ลงลง ลง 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 ลงมา ลง ลงเลยนี่พระเจ้าหยามเลยเด้อมึงนี่ลง ลง ลงเลย ลงลงกันนะ ปวดแล้ว
จิกลิกจักหลอกอีหลีมะมันก็ดี
ไม่ ขอโทษ ขอโทษเลย
มือหนึ่งมันขอโทษยายไปละสามพันเทีย
มันบ่หายละ
หมายตัวมันเครียดเนาะ
มันเกลียดอีหลีได้บัดนี่
เครียดแท้เนาะ
มายาย ขอโทษยาย
มึงมีตัวให้ติดครับ
เออ ขอโทษเออ
ซักดูดูเนี่ยอัน
ขอโทษเออ
พื้นนี่
อย่าขึ้นอีกนะ ขึ้นอีกโดน
อืมมัน อืมมันมา
รู้ไหม รู้ไหมเนี่ย ขอมือ ถ้ารู้อะเออมึงหัวมึงมึงรับรู้ได้ป่ะดิมึงจะเข่ามึงจะขึ้นอีกนะกูตีมึงนะ รู้ไหม
มันแบง
หน้าเศร้า
แบง
หน้าเศร้าเล่าความเท็จมึงน่ะพวกหน้าตาหั่นน่ะ
แบง
อย่านะ อย่านะ อืม
มาพ่อมา มาพ่อมา
มึงอย่านะ มึงตามัน ตาบักกันเจ้าเล่ห์
มึงละป้ากูกินได้ปิดประตูแล้วจ้ามามานี่ยายไปแล้วมา มายายไปแล้วมา มาเร็วๆมามา
มันบอกว่ากูจำมัน
บ่แม่นบักเจ้าบ่ได้คืนรอบนี้
เอาสวยนั่นลงมาเลย
บักเจ้ามันฉลาดแล้ว
เอาสวยแล้วว่าบางแก้วให้ตาล็อกแรกล็อกแรกอยู่
บักเจ้าจิ้มมาบอกบักเจ้าบอกอีเสือมาบักเจ้าบอกอีเสือมาอย่าคืน
ลงมาลงมา ไปนะ
ไปแล้วบักเจ้าสิงตาซะอีเสือบอกอยู่ว่า
เออปากกันนี่สิงตา
อย่ากินอย่ากินยายจับเบิ่งอยู่นะ
มานี่มานี่มานี่ยายไม่ได้ตียายไม่ได้ตียายแค่ให้ลงมันแย้มันหนีเนี่ยแบ่งละบึง
ยายไม่ได้ ยายไม่ได้ตีมันหายายบ้านแล้ว
มันเกลียดละ มันเกลียดละ
มันเกลียดแล้ว
บุย.